เลสเตอร์ซิตี้ที่จัดทัพสำรองลงสนามบุกพ่ายซอย่าเจ้าถิ่นโดยการทำประตูของอัลลายาเซยัสมาเนสนาทีที่ 84 แต่ถึงอย่างไรเลสเตอร์ก็การันตีเข้ารอบไปตั้งแต่นัดที่แล้วในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G เมื่อวันพฤหัสที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา เลสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเรียบร้อยแล้วนัดนี้เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือเปิดโอกาสให้แข้งสำรองและดาวรุ่งลงโชว์ฝีเท้าในขณะที่ซอย่ารั้งบ๊วยในตารางกลุ่ม และก็เล่นในบ้านเพื่อศักดิ์ศรีจึงใส่เต็มสูบ เริ่มเกมได้3 นาทีเป็นซอย่าเจ้าบ้านได้ลุ้นจากจังหวะโยกหลอกด้วยซ้ายแล้วหวดด้วยขวากลางกรอบเขตโทษของเลสเตอร์โดยวดาดิสลาฟโคเชกินบอลทำท่าจะพุ่งเสียบโคนเสาแต่แดนนี่วอร์ดโชว์เซฟล้มตัวปัดไปได้อย่างบุดหวิด นาทีที่ 7 ซอย่าได้ฟรีคิกระยะ 25 หลากลางกรอบเขตโทษ นาซาลีน่าวิ่งเข้ามาซัดติดกำแพงแข้งทีมเยือนก่อนบอลกระดอนมาเข้าทางได้ซ้ำดาบ2แต่ก็ยังไปติดแข้งเลสเตอร์ออกหลังอีกครั้ง2 นาทีถัดมาเลสเตอร์เปิดเกมบุกขึ้นมาบ้างและได้จบสกอร์โดยเซงกิสอุนเดที่ซัดไกลเกือบ 30 หลาบอลไปติดผู้เล่นเจ้าถิ่นก่อนย้อยลอยโด่งไปเข้ามือของเชฟเซงโก้ในด่านซอย่ารับไว้ได้อย่างไร้ปัญหา นาทีที่ 17 เลสเตอร์มีการขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยเปลี่ยนเวสลีย์โฟฟาน่าลงมาแทนคาร่าโซยุนซูที่มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อและเล่นต่อไม่ไหว ซอย่าที่ดูเหมือนจะครองบอลได้มากกว่าได้ลุ้นอีกครั้งนาทีที่ 20 จากวาดิสลาฟโคเซกินที่ตัดสินใจตะบันเกือบ 30 หลาแต่ทิศทางไม่ดีบอลเหินข้ามคานออกไป นาทีที่ 27 ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษตอบโต้กลับขึ้นมาบ้างเจมส์จัสตินได้ง้างเท้าหวดไกลแต่คุมทิศทางไม่ดีบอลหลุดออกหลังอย่างน่าเสียดาย เลสเตอร์ซิตี้วิดเปิดสกอร์แรกนาทีที่ 31 เซกิสอุนแดหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูซอย่าก่อนที่เจ้าตัวจะเลือกแปบอลหนีไปเสาไกลแต่กลับหลุดออกข้างเสาไม่ถึงหลา ทำเอาเจ้าตัวถึงกับกุมขมับเสียดายในโอกาสทองครั้งนี้ 5 นาทีถัดมาซอย่าเจ้าถิ่นเกือบพังสกอร์แรกได้จากจังหวะลูกเตะมุมที่แข่งเลสเตอร์เคลียร์บอลไม่ดีไปเข้าทางอังเดซิกานิกวิ่งมากดเต็มข้อบอลพุ่งตรงกรอบแต่ถูกปฏิเสธโดยแดนนี่วอร์ดที่ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมปัดเอาไว้ได้ด้วยปลายมือ นาทีที่ 40 ฮาเวียร์บาร์นแข้งเลสเตอร์ทำชิ่งกับเคลิซี่อิเฮนาโชและก็หลุดขึ้นไปทางซ้ายก่อนโยกหลอกผู้เล่นซอย่าตัดเข้าในกรอบเขตโทษก้มหน้ากดด้วยขวาแต่ไปติดบล็อกแข้งเจ้าถิ่นเปลี่ยนทางบอลหลุดออกเสาไปหมดลุ้นออกไปในจังหวะนี้ ท้ายครึ่งแรกต่างฝ่ายต่างเปิดเกมบุกเข้าใส่กันหวังเปิดสกอร์แรกแต่ยังเจาะประตูกันไม่ได้เสมอกันอยู่ 0-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 47 เลสเตอร์ได้โอกาสทักทายก่อนเจมส์จัสตินต่อบอลให้กับเซนคิสอุนแดบริเวณมุมกรอบเขตโทษทางฝั่งขวาก่อนที่อุนแดจะตัดสินใจหวดด้วยซ้ายทิศทางบอลยังไม่ดีบอลโค้งออกข้ามคานไป นาทีถัดมาเซคิสอุนแดเปิดบอลยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษซอย่าเกือบไปเข้าเท้าของฮาวิบานที่พยายามล้มตัวยื่นมาจิ้มบอล แต่ถูกมิคิต้าเชฟเชนโก้ผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นคว้าเข้ามือไว้ได้ก่อนอย่างฉิวเฉียด นาทีที่ 51 ซอย่าหวิดได้ประตูขึ้นนำอย่างที่สุดเมื่อโจมตีขึ้นมาทางฝั่งซ้ายบอลอยู่ที่วาดิสลาฟโคเชอร์กินเปิดโด่งบอลเลยไปเข้าหัววาเลนโกยูเชนโกขึ้นโมงเน่งๆบอลพุ่งชนคานอย่างจังหลุดออกหลังทำเอาแดนนี่วอร์ดในด่านทีมเยือนได้แต่ป้องกันด้วยสายตาไปแล้วนาทีที่ 56 เลสเตอร์ตัดสินใจปรับเกมโดยเปลี่ยนผู้เล่นลงมา 2 คนคือนอมปลิตเมนดี้ลงมาแทนวิลเฟรดเอดิดี้และคริสเตียนฟุกลงมาแทนเวสมอร์แกน นาทีที่ 71 เลสเตอร์ที่ครองเกมได้มากขึ้นฮาวิบานได้หลุดขึ้นมาทางฝั่งซ้ายก่อนเจ้าตัวกระชากพาจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษซอย่าตัดสินใจเปิดไปบริเวณจุดโทษแต่แข้งเจ้าถิ่นเตะเคลียร์ทิ้งออกไปได้ นาทีที่ 73 ฮัมราชูรีพลิกตัวเปิดบอลสุดริมเส้นฝั่งขวาแต่ก็แรงเกินไปมิกีต้าเชฟเชนโก้ในด่านซอย่าเก็บบอลไว้ได้สบาย เลสเตอร์ซิตี้น่าจะได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 79 เมื่อเคเลซี่อีเฮนาโชเก็บบอลได้จากการเคลียร์ไม่ขาด ก่อนอีเฮนาโชจะกดเน้นๆหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งทำท่าจะเสียบมุมเสาไกลแต่นายด่านเจ้าถิ่นพุ่งปัดไว้ได้ปลายมือ บอลกระดอนไปเข้าทางเจมส์แมดดิสันวิ่งซ้ำจ่อๆจังหวะ 2 แต่เชฟเชนโก้ยังใช้เท้าป้องกันเอาไว้ได้อีกครั้ง ก่อนดิมิทรีอีวานิเซนยาจะหวดเคลียร์ออกไปพ้นเขตอันตราย นาทีที่ 84 กลับเป็นซอย่าได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากจังหวะเติมเกมขึ้นมาปาดบอลเรียดทางฝั่งขวาของเดนิสฟาวรอฟ เลยแนวรับเลสเตอร์ไปทางเสาไกลและเป็นอัลลายาสายยัสมาเนสวิ่งมาล้มตัวยิงด้วยซ้ายจ่อๆแบบไร้ตัวประกบเข้าไปไม่เหลือซาก นาทีที่ 90+4 เลสเตอร์เกือบได้ประตูตีเสมอเซนกิสอุนแดได้ตั้งป้อมปั่นด้วยเท้าซ้ายกลางกรอบเขตโทษบอลทำท่าจะโค้งเสียบมุมบนแต่นายด่านซอย่าที่โชว์ฟอร์มสุดยอดได้ในเกมนี้พุ่งปัดไว้ได้อีกครั้ง จบเกมเลสเตอร์ซิตี้ที่จัดทัพสำรองบุกมาพ่ายกับซอย่า 0-1 แต่ก็ไม่ส่งผลอะไรเท่าไหร่นักเพราะเลสเตอร์การันตีเข้ารอบต่อไปตั้งแต่นัดก่อนหน้านี้แล้ว ไบรแดน ร็อดเจอร์เทรนเนอร์ของเลสเตอร์ซิตี้เผยต้องรอดูอาการชากลาโซยูซูอีกครั้งหลังจากบาดเจ็บในนัดที่ผ่านมา เลสเตอร์บุกไปแพ้ซอย่าในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาแต่ไม่มีผลอะไรเพราะพวกเขาเข้ารอบต่อไปเป็นที่แน่นอนแล้ว โดยเกมดังกล่าวมีปัญหาที่ชากลาโซยุนซูปะกหลังตัวหลักที่เพิ่งกลับมาลงสนามก็ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งและยังไม่ทราบว่าอาการจะหนักมากน้อยแค่ไหน เราต้องรอดูและมาดูในวันศุกร์มันเป็นอาการกำเริบที่โคนขาหนีบเขาใช้งานหนักมากเกินไป นอกจากนี้บีรอตยังกล่าวถึงรูปเกมในนัดที่ผ่านมาว่า หากมองโดยรวมแล้วทีมของตนเองไม่น่าแพ้ และชมนักเตะทุกคนที่ทำได้ดี โดยรวมมันไม่น่าพอใจ ผมไม่คิดว่านักเตะสมควรแพ้เลย ริคาโด เปเรล่าได้ลงเล่น นักเตะหนุ่มๆก็ทำได้ดี ในตอนที่ครึ่งหลังดำเนินไป เราดูเหมือนเป็นทีมที่กำลังจะชนะ นักเตะใส่เต็มที่มาก มีปัจจัยที่ยากลำบาก ผมคิดว่าครึ่งแรกเราทำได้ดีในเรื่องของแท็กติก การจำกัดโอกาสพวกเขา และการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง สกิทอุนแดยอดเยี่ยมมาก ครึ่งหลังดูเหมือนว่าทีมจะเดินเกมรุกอยู่ตลอด ไปเป็นเกมที่มอบโอกาสในการลงสนาม ริกกี้ทำได้ดีในครึ่งแรก ผมคิดว่าอิฮินาโชก็ทำได้ดีมากๆ 3กองหน้ายอดเยี่ยม และหลายสิ่งออกมาดี แม้ว่าจะแพ้ก็ตาม เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์กล่าวว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่ได้3นักเตะตัวหลักหายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง จากกล้าโชยุนซู ริคาโด เปเรล่า และวิลเฟรด เอนดิดี้ต่างหายเจ็บกลับมาเป็นตัวจริงในเกมยูโรปาลีกนัดออกไปเยือนซอย่า ร็อดเจอร์กล่าวก่อนเกมว่า เราได้โอกาสพักผู้เล่นที่ลงเล่นกันเยอะๆ มันสำคัญมากที่ทั้ง3กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังจากหายหน้าหายตาไปนาน ผู้เล่นของผมทำผลงานยอดเยี่ยมจนถึงตอนนี้เมื่อพิจารณาว่าถึงปัญหาบาดเจ็บและจำนวนเกมมากมายที่เราต้องลงเล่น พวกเขาต้องลงเล่นทีมชาติด้วย อย่างเจมี่ วาร์ดี้ที่ถูก drop เอาไว้ ก็เพื่อให้เขาได้พักหายใจหายคอ สุดสัปดาห์นี้เลสเตอร์เพิ่งจะแพ้พลิกล็อกต่อฟูแล่ม 1-2 จะออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม ซาก้าโซยุนซูปากหลังของเลสเตอร์ได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกครั้งหลังจากกลับมาลงเล่นได้เพียง 16 นาทีในเกมยูโรปาลีกนัดเยือนซอย่า กองหลังทีมชาติตุรกีเจ็บไปตั้งแต่เดือนตุลาที่ผ่านมาก่อนกลับมาฟิตและมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมที่เลสเตอร์บุกไปพ่ายซอย่า 0-1 ในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม อย่างไรก็ตามเจ้าตัวลงเล่นครั้งแรกในรอบ 2 เดือนได้เพียง 16 นาทีก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะมีอาการบาดเจ็บซ้ำโดยเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าแนวรับดาวรุ่งลงสนามแทน ในเกมเดียวกันนี้ริคาโด เปเรราแบ็คขวาโปรตุเกสและวิลเฟรด เอนเดดี้กองกลางไนจีเรียต่างหายเจ็บกลับมาเป็นตัวจริงก่อนลงสนามกันคนละ 56 นาทีจึงถูกถอดออกไปพัก ไมเคิลโอเว่นชี้ หงแดงเรือใบสีฟ้าเชลซีและไก่เดือยทองคือ 4 ทีมที่มีโอกาสลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตารางคะแนนล่าสุด ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ภายใต้การคุมทัพของโชเซ่ มูรินโญ่นำไปจ่าฝูงหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแพ้ไป 1 นัดเท่านั้นมี 20 คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ประตูได้เสียสเปอร์ดีกว่า ตามมาด้วยอันดับ 3 เชลซี 19 คะแนนและเลสเตอร์ซิตี้อันดับ 4 18 คะแนน ในขณะที่แมนซิตี้มี 15 คะแนนรั้งอันดับ 11 โอเว่นกล่าวว่า ถ้าจะมีฤดูกาลไหนที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าทีมใดจะคว้าแชมป์ในช่วงสตาร์ทฤดูกาลผมคิดว่าฤดูกาลนี้คือหนึ่งในนั้น ตอนนี้มันยังคงเปิดกว้าง แต่ผมมองว่าที่สุดแล้วจะมี 4 ทีมที่ลุ้นคว้าแชมป์ นั่นก็คือลิเวอร์พูล แมนซิตี้ เชลซี และสเปอร์ ในส่วนของเชลซีพวกเขาดูดีเลยทีเดียว ทั้งแลมพาร์ดทำให้นักเตะเล่นกันได้ดีมากๆ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำได้ดีในพรีเมียร์ลีก และพวกเขาก็กำลังบินสูงในทั่วยุโรปเช่นกัน